สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์จากศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากคุณลูกค้าวันนี้มีพระดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่จ๋าฝากลูกค้ากดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะมาจ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นมีดจ้ะ เป็นมีดกระดูกหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ เดี๋ยวว่าตลับเมตรให้ดูก่อน เนี่ยจ้ะ อันนี้คือยาวจากปอกนะจ๊ะพี่อยู่ที่ประมาณนี้จ้ะ อยู่ที่ประมาณนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าดูเลยจ้ะพี่เป็นมีดกระดูกนะคะพี่เป็นมีดกระดูกหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะพี่เป็นกระดูกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะมีรอยจานอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าดึงมาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่พี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋าพี่ดูความเก่านะจ๊ะคุณลูกค้าดูปลายเป็นปลายแหลมจ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นทำมาจากกระดูกแต่ไม่ทราบว่ากระดูกอะไรนะคะพี่นะคะไม่ใช่งานะจ๊ะไม่ใช่งาจากความลูกค้าจ๋านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเขาเรียกว่าอะไรนะ นารายนารายอะไรวะ มีดจากนารายจ้ะพี่ความยาวประมาณนี้จ้ะ วัดจากปอกจากคุณลูกค้าประมาณสิบนิ้วจ้ะ นะคะตรงปอกก็จะมีรอยจานจ้ะพี่ตรงปอกจะมีรอยจานจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะคุณลูกค้าเขาเรียกว่ามีดจากนารายหลวงพ่อเดิมจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นมีดจากนารายของหลวงพ่อเดิมนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์จ้ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะจ๊ะเป็นมีดจากนารายหลวงพ่อเดิมจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากคุณลูกค้า ตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะ ได้มาคู่กันจ้ะสองขนาดจากคุณลูกค้าดอกเล็ก เดี๋ยววัดให้ดูคู่กันเลยค่ะอุ้ย เนี่ยครึ่งต่อครึ่งได้มั้งคะนะคะ ประมาณครึ่งต่อครึ่งได้มั้งคะ นะจ๊ะ ดอกเล็กนี้จ้ะพี่ดอกเล็กนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ดอกเล็กนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทจ้ะดอกเล็กความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะคุณลูกค้าเลขสี่จ้ะ นะจ๊ะ มีรอยจานนะคะคุณลูกค้าชุดนี้ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อพิษแปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนดอกใหญ่จ้ะ หนึ่งพัน บาทจ้ะของหลวงพ่อพิษเหมือนกันจ้ะ ความยาวจะประมาณแปดจ้ะนะคะ ความยาวจะประมาณแปดจ้ะพี่จ๋านะคะมีรอยจานจ้ะอันนี้ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ดอกใหญ่กว่ายาวกว่าจ้ะพี่ดอกใหญ่กว่านิดนึงยาวกว่านิดนึงจ้ะเป็นของหลวงพ่อพิษนะจ๊ะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ตะกรุดพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะ หนึ่งพัน บาทจ้ะความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ เก้าหน่อยๆนะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณนี้จ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจากคุณลูกค้า หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะได้มาสภาพนี้จ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตา หนึ่งพัน บาทจ้ะ กล่องนี้จ้ะ หลวงปู่ดูจ้ะ วัดสแกจ้ะ ลูกเป็นลูกแก้วไหมคะพี่หรือว่าอะไรหนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะมียันด้วยจ้ะยันหรือจานไม่รู้ว่านี่ค่ะเนี่ยค่ะ นะคะเป็นลูก กลมๆจ้ะ เป็นกลมๆลูกแดงๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทคุณลูกค้าปิดคุณลูกค้าจะได้อย่างนี้ไปค่ะคุณลูกค้าจะได้อย่างนี้จ้ะพี่จ๋าเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้แบบกล่องอย่างนี้แม่ค้าก็ขายอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าฝักมะรุมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ฝักมะรุมนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสำหรับฝักมะรุมจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะไม่รู้ว่าอะไรจ้ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกคุณลูกค้าสนใจยังไงมองไม่ชัดหรือว่ามองไม่เห็นนะคะพี่เบอร์เบอร์ยังไงจ้ะพี่คุณลูกค้า add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเหมือนมีเม็ดอะไร มันดำๆขาวๆค่ะพี่นะคะแล้วตรงนี้จะเป็นเม็ดใหญ่ค่ะมันเก่านะคะพี่เก่าแล้วมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะในกลมๆนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ลูกสะกดไม่ทราบที่จะมีรอยจานจ้ะนะคะ มีรอยจานค่ะพี่จ๋าแล้วก็มีลงทองหน่อยๆนะคะพี่นะคะถักลวกเก่าๆค่ะพี่ถักลวดเก่าๆอย่างนี้อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะตะกรุดดอกเล็กจ้ะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นงาค่ะพี่เป็นงาแกะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหนุมานหลวงปู่สุนอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะถ้าหนูออกเสียงผิดยังไงค่ะพี่ขาขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะพี่นะคะ เป็นงาแกะอนุหนุมานปู่สุนนะคะพี่มีรอยจานด้วยค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ตลับนี้จ้ะพี่มาเป็นตลับสีทองนะคะพี่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งแข็งๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะคะพี่เป็นแข็งๆอย่างนี้จ้ะพี่ดำๆจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าถ้าจะปิดบอกว่าสีทองทองนะจ๊ะพี่ <laughs> ส่วนองค์นี้จ้ะเป็นพระยอดธงเนื้อเงินจ้ะพี่ พระยอดธงเนื้อเงินนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะเป็นพระยอดธงเนื้อเงินนะจ๊ะองค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อ เดิมจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อเดิมจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะหกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญปู่สุขนะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า เหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ กรมหลวงชุมพรนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าเหรียญพ่อเดิมจ้ะ เหรียญพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะองค์นี้สวยจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาฝังตะกรุดจ้ะพี่จ๋าพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาแร่บางไผ่นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ <coughs> กิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะเป็นพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จะห้าร้อยบาทจ้ะพี่อ่าเหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะ ตามสภาพนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จะพี่จ๋านะคะไม่รู้เป็นเนื้อผงหรือว่าเนื้อดินนะคะพี่แต่ว่าเบามากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เก่าๆอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้ารูปหล่อสังกระจายค่ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นอะไรนะหลวงปู่ทวด เม็ดแตงค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เม็ดแตงปู่ทวดนะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกอย่างนี้เลยจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นลืมแล้ว ไม่ใช่ไหมคะไม่ ไม่หนูหนูจำไม่ได้หนูลืมชื่อแล้วค่ะพี่นะคะเป็นพระกุเนี่ยค่ะพี่ แต่จำไม่ได้ค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่ได้มาสภาพนี้สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาหนูจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หกร้อยบาทจ้ะ สิบทัศพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสิบทัศพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจากคุณลูกค้า ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญ อะไรนะ พระพุทธชินราชอะค่ะพี่นะคะ เหรียญพระพุทธชินราชอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพุทธชินราชจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะมีรอยจานจากคุณลูกค้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะปิดตาหลังแบบจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลังแบบจ้ะรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงจ้ะคุณลูกค้าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะ รูปหล่อพ่อทองสุขจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหน ภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพูดชื่อภาพผิดยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะหรือสนใจยังไงให้ add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะโทรไม่ติดยังไงแนะนำให้โทรหาแม่ค้านะคะเผื่อว่าแม่ค้าจะจะ add ไลน์หาคุณลูกค้าเจอค่ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ